สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง ฝนตกหว่างหั้นเนาะ หว่างเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ฝนตกคู่มื้อนะครับ อยากฮู้ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หลายปานใดเนาะ สิพาพี่น้องเข้าไปติดตามเบิ่งว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มันหลายปานใดช่วงนี้เนาะนะครับ ไปพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ละนี่นะครับ เข้าไปเบิ่งพี่น้องว่าน้ำเขื่อนเฮาหลายปานใดเนาะ ก็เข้ามาในเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับ ก่อนสิเข้าเขื่อน เฮาก็รับบัตรจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับนะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ ก็รับบัตรจากเพิ่นก่อน ก่อนสินำรถเข้ามาในตัวเขื่อนอุบลรัตน์เนาะนะครับ พอรับบัตรเสร็จแล้ว ไม่ต้องแลกบัตรนะครับ รับบัตรอย่างเดียวนะครับ รับบัตรอย่างเดียวนะครับ ไปนะครับ บ่ได้เข้ามาเป็นเดือนนะ อุบลรัตน์นี่บ่ได้เข้ามาเป็นเดือนเลย ยาก ยากนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนอยู่นะ ตึงเอาบุญบั้งฟงบั้งไฟเนาะ ก็บ่ได้เอาบุญต่างๆนะครับ บ่ได้เข้ามาเบิ่งเลย แล้วก็ฝนช่วงเดือนที่ผ่านมา พฤษภาที่ผ่านมา ฝนตกบักอุตลุดนะครับ ตกบ่ได้อยู่ได้เซา ตกบ่หยุดบ่หย่อนเลยนะครับนะ น้ำคลองก็ขุ่นเนเล่ แสดงว่าน้ำฝนตกหลาย น้ำเขื่อนก็สิหลายเนาะ ส่ำใด น้ำเขื่อนสิหลายส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมทองทองบาง หรือ Winya พาเที่ยวเองก็บ่ได้เข้ามาโดนแล้วล่ะนะครับ ก็เลยสิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งมวลน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์เฮา ว่าน้ำสิหลายบ่นะครับเนาะ นะครับ ฝนตกเป็นเดือนๆที่ผ่านมานี่ตกแฮงพร้อมนะครับนะ หรือว่าน้ำเขื่อนมากหรือน้อยแค่ไหน ค่อยไปติดตามเบิ่งนะครับ ปึ๊บ ที่จอดรถกว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องเข้ามาเขื่อนบ่ต้องห่วงหม่องจอดรถเยอะแยะเลยมากมายเลยนะครับ ให้เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ตรง บ่ต้องตรงขึ้นไปนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาตรงเขาเอิ้นว่าร้านค้าสหกรณ์นี่แหละ คปภ. นี่แหละนะครับนะ เลี้ยวเข้ามานี่แหละนะครับ นี่เข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์เลยนะครับ เนี่ย เขื่อนอุบลรัตน์แล้วนี่นะครับ ไปเบิ่งนำกันว่าน้ำหลายบ่นะพี่น้องนะ ไปลุ้นนำกันว่าน้ำมันหลายบ่นะครับนะ เขื่อนอุบลรัตน์ สักคราวนะครับ ขออนุญาตลงไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ เก็บภาพบรรยากาศกันนะ รัตน์ ไป ครับ ไปติดตามนำกันนะครับ ว่าเป็นจังใดแน่ ว่าอำเภออุบลรัตน์เฮา น้ำหลายปาน น้ำหลายบ่นะครับ สาธุ สาธุนะครับ ไป ขึ้นไปเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินมีหยัง ขึ้นมาเที่ยวเขื่อน เบอร์โทรได้เบิดนะครับ ขึ้นขั้นไดไปสันเขื่อนนะครับนะ ไปเบิ่งมวลน้ำมันเป็นจังใดแน่ น้ำหลายน้อยส่ำใด จะได้รู้กัน มาลุ้นกันเลยนะครับ โน่น โอ้ ภูเขาเขียวชอุ่มนะพี่น้องเนาะ เขาเขียวชอุ่มชุ่มชื่นเลยนะครับ นี่ เฮาเห็นน้ำแล้ว โอ้ น้ำก็บ่หลายปานใดแล้วพี่น้อง น้ำก็บ่หลายปานใดนะครับ ไป บ่หลาย น้ำบ่หลายพี่น้อง ขนาดฝนตกดูๆ นะ ฝนตกเป็นเดือนๆ ที่ผ่านมา โอ้ น้ำบ่มีเลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตอนนั้น Winya มาเที่ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้ว น้ำมันสิท่วมตรงสะพานเลยเด้ นี่น้ำน้อยมากครับ เอ้า น้ำคือน้อยแท้ปีนี้นะครับ แต่ว่ามันก็สิเข้าหน้าฝนนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิทางเจ้าหน้าที่หรือทางหน่วยงานของ กฟผ. เพิ่นก็คงสิคำนวณไว้แล้วว่าน้ำขนาดนี้ ปริมาณส่ำนี้แม่นบ่ ฝนตกมาก็สิรองรับน้ำได้หลาย น้ำป่าไหลหลากต่างๆ มาก็สิรองรับน้ำได้นะครับ น้ำก็สิบ่หลาย ก็สิบ่ได้ปล่อยน้ำหลายนะ คาดว่าเนาะครับเนาะ คาดว่าคงสิเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าหน่วยงานผู้เพิ่นเกี่ยวข้อง ผู้ทั้งเจ้าหน้าที่ บ่ว่าสิเป็นผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลนะครับ อยู่จุดนี้นะ ก็สิดูแลว่าการระบายน้ำ จัดสรรน้ำแบบใดเนาะนะครับ นี่แหละครับ เขื่อนอุบลรัตน์ นี่ซูมไกลๆ ภูเขางามๆ เลยพี่น้อง นี่นะครับ บ่ย่างไปพุ้นนะครับ มันฮ้อนยามเว็นนะครับ เวลาเที่ยงพอดีเลยเข้ามานี่ ฮ้อนแฮงนะครับ บรรยากาศของอำเภออุบลรัตน์ ของเขื่อนอุบลรัตน์เด่นนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศของอำเภอ ของเขื่อนอุบลรัตน์บนสันเขื่อนนะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่น นี่เห็นไหม เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ของเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็เลยมีโอกาสเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ